เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ ก็มาอยู่กับผมนะครับ LEME oD นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะ มาแนะนำทีมนะครับ ในการ ลงนะครับ เดี๋ยว นี่นะตัวนี้นะครับ ลงหาทั่งนะครับ ทั่งนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ที่มันจะเป็นหอนาฬิกา ที่พังทลายนะครับ อันนี้คือ ในทีมที่ ผมจะแนะนำนะครับ คือมันจะ จบ ใน3เทิร์นนะครับ แต่ว่าบางครั้งอาจจะ จบถึง4เทิร์นนะครับ แต่ว่าไม่เกินนี้แน่นอนนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูทีมเลยนะ เปิดเลยนะครับ แล้วก็นะครับ ในการหานาฬิกาทรายตัวนี้นะครับ ตัวที่เอามาเปิดนี้นะ เดี๋ยวผมจะลงชั้น5เลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ทีมที่ผมจะใช้นะ อุปกรณ์ก็ แล้วก็ตัวนาฬิกาทรายนะครับ วิธีการหานะครับ คือมันจะได้ยากหน่อยนะ เพราะว่ามันจะได้ที่ว่าตรงแลกเหรียญนะครับ ใช้เหรียญเฟสนะ ในการแลกนะครับ แล้วก็มันมีแจกนะ เวลาอะไรมีกิจกรรมนะครับ ก็นานๆได้ทีนะครับ ประมาณ2อาทิตย์ได้ทีหนึ่งนะครับ หรือบางครั้งก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมหาก่อน อยู่ไหนวะ ตรงนี้ก็100เพชรนะ น่าจะหายแล้วนะครับ นี่ตรงนี้นี่นะครับ นี่เลยนะกุญแจดันเจียนจำกัดเวลานะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์กันนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ ผมก็มีร้านมาแนะนำนะครับ เป็นร้านนี้เลยนะครับ ร้าน ldo shop นะครับ ร้านนี้นะครับเขามีขายรหัสเกม 7 บาทนะครับ รหัสก็มีปลาแสงบวกริมิรุนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีปลาแสงโคลาโบริซิโร่ด้วยนะครับ อย่างอื่นก็มีนะครับ อย่างเช่น ID ดองเพชรนะครับ แบบ 3,900 นะครับ ที่จะเอาไปเปิดดัตนรกก็ได้นะครับ หรือแบบ ID อื่นๆก็เข้ามาเลือกหาเลือกชมกันได้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ คือโจมคีนะครับ โจมตีคีนะครับ โจมตีแล้วก็ damage คีนะ นี่เลยนะ ออฟรองก็ตามออฟหลักเลยนะครับ โจมป้องกันแล้วก็เลือดนะครับ 15% เลยนะ แล้วก็ สลักด้วยนะครับ ดัตนะครับ ผมจะใช้เป็นดัตตัวนี้นะ เพราะว่าดัตตัวนี้นี่ผมรู้สึกว่าจะแรงกว่าดัตเก่าด้วยนะ ที่ว่าเป็นดัตมือตัวเก่าครับนะ ตัวนี้จะแรงกว่านะ ก็เหมือนป๋าเลยนะครับเซตก็เหมือนกันเลยนะ แล้วก็ สลักเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น เมอร์ลินนะครับเมอร์ลินเฟสนะตัวนี้ ก็ ของฟรีนะครับ ได้จากกิจกรรมป๋าครั้งก่อนเลยนะครับ ที่ว่าอะไรนะพวกอุปกรณ์ SR ฟรีนะครับ แล้วก็บวก15ให้เลยนะพวกนี้นะครับ แล้วก็ตัว sup นะครับ เป็นนี่เลยนะครับ ลิสนะครับ ตัวนี้คือขาดไม่ได้นะ เพราะว่าเอกลักษณ์ของน้องนะครับ คือ เมื่อสร้างเฮ้ยไม่ใช่เมื่อสร้างดิเมื่ออัศวินพวกพ้องนะครับ ใช้ skill ใน dungeon ทำการเวลานะนี่ จะสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับ 40% เลยนะ จากพลังชีวิตของศัตรูนะครับ ที่เพิ่มขึ้นตามเอกลักษณ์และ เอฟเฟกต์ buff นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าตัว sup นะน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ในการลงนี้นะ พวกนาฬิกา ทรายจำกัดเวลานี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับคือ อาหารที่จะกินคืออาหารโจมตีนะครับ นี่เลยนะ 10% นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับ อันนี้คือลงชั้นที่5เลยนะ ปกติเวลาเปิดนี่นะครับ มันจะลงได้15ครั้งนะครับ ใน15ครั้งนี้นะครับ คือ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ เวลาที่ผมลงแบบว่าครบทั้ง15ครั้งนะครับ คือจะได้ประมาณ500เกือบถึง600นะครับ แล้วแต่ ถ้าได้กล่องทองก็น่าจะได้เกือบถึงนะครับ ถ้าได้กล่องเงินนี่ก็จะ drop ลงมาเลยนะ อันนี้คือแบบว่าเซต auto เลยนะผมลืมบอกมันเป็นแบบ auto เลยนะ คือแบบปล่อยได้ยาวๆนะครับ อันนี้คือ phase แรกนะครับ คือตายแน่นอนนะครับ ใน turn เดียวนะ นี่แต่ว่าบางครั้งมันจะไม่ตายนะ แต่ว่าอันนี้น่าจะตายนะ นี่นะครับ นี่นะ phase เดียวเลยนะ ใน turn เดียวเลยนะ พูดผิดนะครับ ขออภัยด้วย นี่ อันนี้คือแบบ ทีมที่ auto เลยนะครับ เซต auto เลยนะ อันนี้ ในรอบนี้นะครับ ใน phase ของบอสนี่นะครับ คือ เฮ้ย เรียกว่า phase ของบอสแล้วกันนะครับ คือมันจะจบใน phase 2นะ phase แรกนี่จะยังไม่จบนะครับ เพราะว่ามันถึกนะ แต่ว่าถ้าของแบบว่า ของเมอร์ลินผมอ่ะเยอะกว่านี้น่าจะจบ ง่ายขึ้นกว่านี้นะ คือเมอร์ลินก็ยังไม่ได้สลักนะครับ แล้วก็ เวลยังเวล80เลยนะ แต่ว่าพวกดาวแดงนี่ พวกตัวที่ลงนี่นะครับ คือตันหมดแล้วนะ นี่นะครับ ใน turn ที่2นี่จบแน่นอนครับ ก็รวมทั้งหมดจะเป็น3 turn นะ ในการจบนะครับ อันนี้ก็คือทีมที่จบในภาย3 turn แล้วก็เร็วนะครับ แต่ว่าบางครั้งอาจจะถึง4ก็ได้นะครับ เพราะว่า โดนใบนะครับ เพราะว่ามีใบโจมตีนะ แต่ว่านี้คือจบแน่นอนนะครับ ชัวร์นะครับ3 turn แน่นอนนะครับ ใครที่อยากใช้เซตนี้ก็ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็มีตู้ดัดนี้นะดัดนรกนะครับดัดนรกตัวนี้ก็ได้จากตู้ใหม่นี้เลยนะครับ นี่นะจบเลยนะ บึบอย่างนี้นะครับ3 turn นะครับ ก็แป๊บเดียวนะ อันนี้คือผมเซตนี้คือผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับแบบว่าผมลองไปเล่นนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าในทีมที่ผมเอามาใช้นี่นะครับ เดี๋ยวปล่อยให้มัน auto เริ่มใหม่เลยนะครับ จะให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ ป๋านี่จะเป็นตีหมู่ทั้ง2ใบเลยนะ เพราะว่าการ์ดตีเดี่ยวของป๋าน่ะมันจะมีอะไรนะที่ว่าเด้งรูปหน้าขึ้นนะครับ มันก็จะเป็น ตีหมู่นะครับ แล้วก็โมลินีผมเอามาตีหมู่ เพราะว่ามันเป็น skill ตีหมู่ทั้งสองนะครับ แต่ว่าดัตนี่ มันจะมี skill ตีเดี่ยวอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็แรงนะ สามารถเอาไว้ใช้ปิดได้นะครับ อันนี้ก็จบใน turn เดียวนะครับแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพักนะครับ เมื่อกี้มันขึ้นพัก ปึ้ม แต่ว่ามีครั้งหนึ่งนะครับ ที่ว่ามันไม่จบใน turn เดียวนะครับ เพราะว่า บางครั้งมันอาจจะ damage ไม่ถึงนะครับ บางครั้งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าส่วนมากจะจบใน3 turn นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ คือจบ ใน2 turn นะครับ ใน phase นี้นะครับ phase ของบอสนี่นะครับ แล้วก็ auto นะครับ อันนี้นะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูกันได้นะครับ ดูดินะครับป๋าผมนี่ก็แรงนะ ผมชอบมากเลยนะครับป๋านี่ จะไม่ใช่ตีเดี่ยวก็ไม่ใช่นะครับ คือมันเป็น skill ตีหมู่ทั้งสองเลยนะ เวลามันเด้งมันไม่ได้เด้ง แบบว่ารูปหน้าอะไรนะหน้าเสือใช่ไหมนะครับ เวลามันเด้งนะครับ skill ตีเดี่ยวนะ มันไม่ได้เบาๆนะครับ มันแรงนะ อันนี้มันก็ auto นะ แบบว่าปล่อยได้ยาวเลยนะครับ อันนี้คือจบนะครับ3 turn นะครับ เดี๋ยวจะจบแล้ว เดี๋ยวผมไม่ auto แล้วกันนะครับ นี่นะครับ จบใน3 turn เลยนะ ก็ ง่ายมากนะครับ easy มาก นี่เห็นไหม ตัวที่ขาดไม่ได้นะครับคือดิสนะ จะใช้ทีมไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าดิสแดงนี่ต้องมีนะครับ จะเพิ่ม damage อย่างมากนะครับ หรือนะครับถ้าไม่มีนะ ถ้าให้ผมแนะนำนะ คือ อาร์เธอร์นะครับ เป็นอาร์เธอร์เขียวนะครับ อาร์เธอร์เขียวตัวไหนเดี๋ยวผมพาไปดูนะ เดี๋ยว อาเธอร์นะครับนี่นะอาเธอร์เขียวตัวนี้เลยนะครับมันจะเพิ่ม damage 35% นะครับแล้วก็ลด damage 35% นะ ก็ถือว่าดีแต่ว่าถ้ามีอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี่จะโหดยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ลืมบอกนะครับพวกตัวประสาทนั่นนี่ครับพวกอะไรนะเอามาเพิ่ม stat นะครับพวกข้างล่างนี้นะแล้วก็ ปลานี่ผมเอาเป็น ซาริเอลนะครับซาริเอลแดงนะ นี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็รู้สึกว่า มันแรงนะ มันเพิ่มคีย์นะครับซาริเอลตัวนี้นะ ใช่ซาริเอลหรือเปล่าว่าจำชื่อ ใช่ไหม นะครับบางครั้งผมอาจจะลืมนะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกอย่างนะครับพอดีว่าผมจะ ตีบอสนกนะครับทำทีมตีบอสนกให้ดูอีกทีมหนึ่งนะครับ แต่ว่าทีมนี้คือผม ลงนะครับทีมนี้คือ อันนี้คือ spoil ให้ดูนะครับ ผมผ่านไป2ชั้นแล้วนะครับนี่นะทีมนี้เลยนะครับไม่มีตั้งท่าแล้วก็ ท้ายทีมเป็นทีมปลาแสงนะครับ อันนี้คือรับรองความแรงแน่นอนนะครับ ไปจบแล้วครับคลิปนี้อันนี้แค่มา spoil ให้ดูนะครับ แต่ว่าจะจบ ชั้น3หรือเปล่านั้นต้องมารอดูกันอีกทีนะครับเพราะว่าผมเพิ่งจะผ่านชั้น2มาเองนะครับ ไปแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะ